หยุดหยุดเบิดติให้จังได
โอ้ยตายเบิดแล้ว รถพังเบิด
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่
ไปสมรถอยู่
เดินไปแล้วมารถหายไปด้วย
ใส่แถวพวกนี้นั่นเดี๋ยวเขายังเกาะ
เล็ก
ตาอะไรนะ ตาอะไรนะสายจวดจวดจวดอะไรยังเกาะ
เด็กสจวดนะ
เออ
เล็กเอพัง
เขาคือต่างซื้อเห็นเราคือแท้
ตั้งเองใช่ไหม อิน
พี่คิง
พี่คิงพี่คิง
พี่คิงเป็นคนตั้ง
ตั้งชื่อเล็กอ่ะ
อืม เล็กสจวด
เพชร
ซื้อแต่ละซื้อนี่ว่ามันง่ายๆดิก็สิตั้งได้
เป็นหยัง
กำเนิดชื่อแล้ว ต้องมีประวัติ
คนตั้งนี่หายากยากเลยคนตั้ง
อืมตอนแรกตั้งชื่อผมอะไรโอ้ไอ้โรฮิงญาโอ้โหคนหากินอย่างยากเลยอ่ะ
อืม
ว่าหยังเกาะ
โอโรฮิงญา
โอ้โรฮิงญาตั้งชื่อช่องอ่ะ
อืม เวลาคนหานู่นไปตกประเทศนอก
อืมเพราะว่ามัน
ตอนนั้นกำลังดังไงโรฮิงญาน่ะ
ชื่อช่องก็มีไม่ค่อยอยากติดตามนะ
ทำไปแล้วมาตำรวจไปจับ
เมื่อวานหยาดฝนมาเมฆมืดตึ๊บไม่วะโอ้
อิ่มเหรอเด้อ
เนี่ย
อืมเยอะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ก็เดี๋ยวเย็นนี้รอด้วยเด้อ ไปกดตังค์ จะซื้อมาคอนมาเล่น
เจ๊แตงคุณไม่ได้เอากางเกงมาให้เจ๊แตงอ่ะเจ๊แตงกับวุ้นใส่กางเกงด้วยกันได้ไหม
ได้ไหม
กางเกงยีนซื้อมาเมียตัวละหกเจ็ดร้อย
เอวเท่าไหร่
เอวเอวยี่สิบแปด
ใส่ไม่ได้
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบ
มันเป็นผ้ายืดตัว
ได้หมดเลย
ยืดใส่ได้อยู่ค่ะยืด
ไม่รู้อะไรก็ได้หมดแม่
รู้จะพาวุ้นไม่จะดีๆเดี๋ยวเจ๊แตง ไหนไม่กินเหรอนี่มันกระดอเคิงนะนี่
อืม
เอาเจ้าเอากินเลย
กินหน่อยมันจะได้คลองๆไปถึงบ้านจะได้ฮึบๆหน่อยอู้
ตอนเย็น อืม
ย่านย่านครูซ้อมบ่ได้นอน
อืม
ดูสิแม่พี่ออดตี เฮ้อว่าสันว่า
ว่า
อืม
ตีเฮ้อสินอนว่าสันว่า
ขับรถมา
อันนี้แค่แตะโดนแค่นี้
เฮ้ยตีกันแตะโดน
ตีนยันเลยติ
ใช่ไหมตกลงใครที่กินไก่เอา
เอ อใครจะกิดใคร เจ๊แตงหรือพี่ออด
จะพูดเลยเดี๋ยวกลับบ้านด้วย เออ
โอ้ย
เออกลับบ้านด้วยนี่
พูดเยอะโกกลับบ้าน
เออ
คนเยอะกลับบ้านแล้ว
อันนี้สกิดอันนี้บ่ได้สกิดแล้ว เรารวมเลยฮะ
เอาเรื่องเลยพูดแล้วเลย
บอกซื้อซาขันแม่นเป็นสมัยแต่กี้แต่เป็นจีกันใหม่ๆนี่โอ้บ่ได้นอนเบิดคืน
อืม
บ่แม่นหยังเด้ <laughs> ลูกเขาห้องน้ำเย้
ขยันโอ้ ขยันคักขยันแน่
นำอย่างเดียวท่านแล้ว
เอาของไหม
ไม่ถ้าถ้ามันเหมือนตอนใหม่ๆมันจะดีใจนะพี่ออส
อืม
แต่อ่ะสำคัญนี่นะใหม่ๆนี่โอ้ยเขาไม่ป่ามันนี่
ไม่ใส่ไม่
กูดมหอดดาก สมือหนานกับบ่แนม
อืม
<laughs> นอนหัวเราะ
นอนหันหลังให้พ่อบัดนี้
หันหน้าไปมองมัน
เห็นไหมนี่
ไอ้นนท์หัวเราะแหละไอ้นนท์รู้เรื่องไหมนนท์ไอ้รู้เรื่องพวกนี้ได้บอก
ไม่รู้หรอ
นี่
นอนหันหลังให้พ่อป่ะ
นอนหันหลังเนาะ
โอ้ยแมงวันนี่แดงไรนี่แหละ
อืมมันหอมอะไรเงี้ย
กินงัวกินงัว
เออเรื่องวัว
มันหอมปลาร้าเนี่ย
จานร้อนหวานหอมปลาร้า นี่ก็เป็นบรรยากาศครับของ
มันมีอยู่ถังนึงก็ไปเติมไหม
การกินข้าวนี่
ของเขา
ไม่
หมอตาจัน
ไม่ให้ถังเนี่ยเหลือห้าห้าร้อยเนี่ย
เอาดิ สั่งกันไว้ให้ผมกัน ผมอุตส่าห์สละให้พี่เมื่อวานคิดว่าพี่เติม
เอฟ ซี ถามหา หมอตาลว่าสันว่า
เดี๋ยวมัน
ว่าอันทายอันคลิปหมอตาลให้เบิ่งแหน่เด้อว่าสันว่าไอ้ยามี เอฟ ซี อีกเนาะ
โอ้หลายอยู่
ร้านไม่ใช่ย่อย
เมื่อคืนเนี่ยพี่โอ๊ตนั่งไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์มา แจกตังค์กันเมื่อไหร่
อืมตัวไหนน่ะ ได้
ได้พันกว่าบาทมั้ง
พันกว่าบาท
ได้พันกว่าบาทนี่อีหยัง
เล่นก็โอนให้
โอนให้
ค่าเหล้ากันเนี่ย
ก็ดีแท้
แต่ว่ายังว่ามันแบบไหน
หายากได้หมู่เจ้านี่ข่อยจนว่าเว้ายังปากเปียกปากแฉะข่อยบ่เคยเห็นมี เอฟ ซี โอนให้จักเที่ย
โอนมาเลยเลยกี่เจ้านะสามสี่คนโอนมาให้
โอนแข่งกันอ่ะโอนตัวเรือใจกันโอนกันแข่งกันอยู่นั่นแหละ
ไอ้เล็กไม่รู้น้อยใจก็ได้อีกสองร้อย
เล็กนั่งอยู่ข้างไม่ได้คุยด้วยเขาสงสาร เขาบอกว่าสงสารเล็กจะเอาโอนให้สองร้อยต่างหาก
ก็ดีแท้วะ
ส่งไปเลขบัญชีแปดรอบเมื่อคืน ส่งแล้วส่งอีก
บ่ต้องเฮ็ดหยังหรอกสันหมู่เจ้า เฝ้าแล่นรถเฝ้ามาไลฟ์สดยามมื้อ <laughs>
ผมน่าจะไลฟ์สดตอนเย็นอยู่นะ
ไลฟ์สดยามมื้อแลงเนาะเลิกงานแล้วเนาะ
บ่มีเรากินเนี่ยจังได้สิบัดนี้
ที่เก่งกับพันหนึ่ง โอน
โอ้ยใครเก่ง
โอนคือกับพี่จานคนคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
พี่เล็กน้อยใจเลย
เขาบอกว่าให้ใช้อย่างประหยัดเนี่ยก่อน
ดีนะมี เอฟ ซี ส่งตังค์ให้ใช้ เอาเอาจริงๆนะตั้งแต่วุ้นกับตีทำคลิปมาบ่มีเด้ว่า พี่วุ้น ช่วยเติมน้ำมันให้ไปถ่ายคลิปบ่มีเด้ <laughs> แต่ว่าเฮามาเฮามาแบบปกติของเฮาอยู่แล้วนะเฮาบ่ได้ซีเรียสจุดนี้เฮาบ่ได้อีหยังนะแต่อันนี้เว้าเว้าม่วนๆซื่อๆบ่ได้เว้าให้ดราม่า
ไหนตะกร้า
ว่าวุ้นบ่ได้ซีเรียส
ไม่มีโดเน็ตแล้วแต่ก่อน
ตะกร้าตันอยู่
เสียท็อปมาเนี่ยโดนเน็ตเกิดขึ้นวะ อ้าวเพื่อนๆช่วยหน่อยเร็ว โดนเน็ตให้จัดโอจัดอ้อนหน่อย มาเลย โดนเน็ตจนได้ไปเปิดบัญชี
บ่
เปิดบัญชี
ไว้ให้เพิ่นโอนนะให้เขาโอนให้ เอฟ ซี โอนนะ
มาไม่
ตั้งแต่เนี่ย
ถึงวันอ่ะ
ปลาร้ามันเยอะ
ตอนนั้นแกจะไปเที่ยวช่องจอม
เอ็มร้อย
กินเลย
เอาผู้เด่นจริง
แกจะไปเที่ยวช่องจอมให้พี่โดเน็ตมาจะเปิดบัญชี
ฮะ
ให้จัดโอ
ผสม เอ็มร้อยกับ
โดเน็ตแป๊บ
ให้มันเป็นอะไรอ่ะ
แกจะควักเงินให้เลยให้ไปเปิดบัญชีเลย
ทำไปตัวเดี๋ยว
ไม่มีแรง ยิง ผมดูใน
สูตรเด็ดนะคะเนี่ย น้องนนท์บอกว่าดูใน TikTok เอาสไปซ์ผสม เอ็ม ร้อย ไม่ใช่ว่า TikTok ขึ้นรถได้วิ่งเด้อ
กลัวแต่เออกลัวแต่ไม่ได้ขึ้นรถนะกลัวแต่อยู่ข้างล่างตลอดแหละ
อืมผมกินจนเลย
ไม่รู้แล้วบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวอะไรอยู่ในป่าอ้อยนะจะบอกให้
จะมีแรงหรือจะรับ
หลับแล้วเดี๋ยวกินข้าวเหนียวหมด
เขาบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้วมันง่วงบ่
เราเราให้สัญญาณรถคันอื่นไปแล้วไอ้นุ่นไม่ถอยมาสักทีเว้ยไอ้นี่มันหลับอ๋อ
นั่งเล่นโทรศัพท์คอมพิว
ขับรถมือข้างเดียวยังมองไปเห็นอยู่
นอนเก่งเด้อ ขับรถด้วยถ่ายคลิปมือก็ไม่สั่น พิมพ์ด้วยอีกอู้สุดยอด
เมื่อพี่ตินขับรถ มองอยู่เลยไม่มองถนน
ตินนะครับรถจะโทรศัพท์โอ้ยสิ
ไม่กล้านั่งด้วยละทุกวันนี้ ขับรถ
อันนี้ตีคือกันแหละแต่ว่าหังเงยดูอยู่ถ้าบ่เงยดูบุญกระจาดเอาเลยบุญญาณ
ไม่ใช่คือการขับแกแกขับจนชินแล้วแกไม่มีไม่ใช่ไม่มีอะไรหรอกแต่ความหมายเราเรารู้สึกนั่งข้างๆโอ้โหเออ
แต่คือเราคนนั่งข้างๆไงใช่ เฮาเพิ่นอ่ะปกติแต่เฮาย่าน
ผมเหมือนกัน ขับแต่ข้างนี้เอ้ยขับแต่ข้างนี้ข้างนี้ก็
ไม่ถ้าแกไว้ข้างหน้ากระจกพอว่ายัง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไลฟ์สดอันนี้
ยังไม่ตกตักอ่ะ
เออ
ก็เฟซอันนี้ก็เพลง
ก้มไปตกตักนี่
<laughs>
อืม อะไรอ่ะ วันนั้นนะครับรถไถอ่ะ โทรศัพท์สองเครื่องอ่ะ ไอ้หนึ่งหนีบไลฟ์สดอยู่ ไอ้หนึ่งโทรมาอีก ทั้งหนีบไลฟ์สดทั้งคุยด้วยทั้งพวงมาลัยรถไถโอ้
ไม่เก่งเกย์ถ่ายคลิปเลยรถขับรถไถด้วย
แต่เพราะไอ้คลิปเนี่ยรถไถยางรั่วล้อหน้ามาแล้ว มัวแต่คุยเลี้ยวๆไปทิ่มกับไอ้ไม้ไม้กระดานอ่ะที่เป็นปากฉลามอ่ะ จะรู้
ตรุย
แต่เป็นไทยด้วย
แสบบ่ตีมากินข้าวน้ำมูเขาเจ้า
มาค่ำสุดท้ายวะจะรู้
แซ่บแซ่บ
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่วุ้นกับตีเล็กมามาป่วนเวลาทีมงานกินข้าว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ได้มาปวนมาแจม
ตลอดแหละมาทีไรก็มากินแต่ข้าวอยู่ดิ
แซ่บหลาย
มาตอนที่เขาพักเที่ยงทุกวันอุ้ยกว่าวุ้นจะขับมาถึงนี่เนาะ
เหยียบร้อยร้อยห้าบอก
จักลอยหยังแล้วตีค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ไวกว่าขั้นเก๋งเนาะ
บ่ลอยยี่ไว้ครับขับบนเก๋งลอยหาเลยวะ
กินทุกอย่างในความได้
อืม
ร้อยหนึ่งซ้ำรถเก๋งร้อยหาเนาะ
อืม เบิ่งอย่างที่ล่ะ
บัดนี้
ไม่ได้กินกาแฟดูว่ะต้องพองง
ย้อนมันสีสวยเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนล้อแม็กใส่
ผมนอนดึกเมื่อคืน
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
บางคน เอฟ ซี เขาเขาทักเราเนาะว่าทำไมไม่ไปศูนย์ให้
ก็ยกคอมแอร์ใหม่แล้วบอก
อืม
เขาไอ้นี่ล้อให้ถ่วงล้อให้
นั่นไงยกคอมแอร์ลงใหม่
แต่คือทางร้านน่ะเขาบอกว่าเขาถ่วงมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถอดแล้วใส่แล้วขับได้เลยเพราะว่าวุ้นไม่ได้ไปแต่งไม่ได้
อืม
แต่มันยิงลม
ไปไป ตัดแหนบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแหน
จนออย บี้หมด
นั่นแหละคือเขาเจ้าบ่เข้าใจนะ
อืม
ก่อนมันจะเป็นมันยิงหม้อน้ำเลย
ถ้าเขาบ่ได้ถ่วงมามันสิสั่นแม่นบ่พี่ออด
งั้น
ลมอ่ะ
เออ
ร้อยหนึ่งเริ่ม
เนี่ย
อันนี้มันบ่สั่นมันปกติ
เอาสายลมยิงมัน
อ๋อมันมันแปลงหรือเปล่าอาจจะแปลงใส่ฝาพัดลมข้างๆ
แต่แต่คือร้านแม็กเขารับประกันไงว่าเออเขาทำให้เรียบร้อยแล้วใส่แล้ว
มันเป็นนี่ไงเอาหม้อน้ำ
อ๋อ
ขับได้เลย
อาจจะแปลง
ถ้าเรามีบล็อกเราก็เปลี่ยนเองได้ไม่ต้องไปศูนย์อะไรอย่างนี้
เป็นมันเป็นออย
อันนี้ซื้อ
นะ
มันใช้แผงหม้อน้ำ
มาเป็นชุดหรือว่า
เป็นชุด
ครับ
คือตอนตอนไปซื้อยางอยู่ต่างหากแม็กอยู่ต่างหาก
อาจจะเปลี่ยนแล้วคือมัน ลุกขึ้นหามุนพัดลมในตัว
บอ
มาแล้วรถชุดของรุ่นมาขันน็อตออกเอาวางปุ๊บขันน็อตจบ
น่ะ ไม่งั้น รุ่น เออแปลงเลย
อ๋อ อ๋อน่าจะส่งมาแล้วแหละ
เพราะว่าต้นมันใช้กับหม้อน้ำ
เขาถ่วงมาแล้วมันมีรอยอยู่ มันมี
ใช่ใช่
อ๋ออยู่หน้าหม้อน้ำแผงหม้อน้ำ
รอยเขาเอาไป ถ่วง
ส่วนมากจะได้อย่างนั้นบางทีมันของ
คอมมันมี
ของที่ร้านนี้มันหมดใช่ไหมแล้วมันมีอีกร้านหนึ่งเรา
มีหลายเขตคอมมัน
จ้ะ
ก็โทรให้อีกร้านหนึ่งมา
อ๋อแต่อันนี้ร้านเดียวกัน
เราทวงมาจากนั่นเลยมาส่งก็ใส่ปั๊บปั๊บปั๊บเลยเพราะตอนนี้เคยไปอยู่มีนบุรีมา
อ๋อ
ตั้งศูนย์ตกโลนเลย อยู่หน้าน้องจอกเลย
แต่ว่าไอ้นี่เขาเอาร้านเดียวเลยแล้วเอารถอีกคนไปเข็นมาให้เลย เดี๋ยวเขารู้จักกันนะ
อืม
พี่แกรู้จัก
พวกทางว่างมา
อีหยังทั้งกินทั้งฮ่าฮ่าฮ่าอยู่โดนนี่ ไปก็จ้า
เพชร
เพจบ่
แซ่บหลายครับ สำหรับมื้อนี้
ไม่มันตักสองขั้นบ่
ขึ้นไปไหน
เหลือจานอสกับเจ๊แตง
ขึ้นทั้งเทิงนะ
สามหนุ่มนั้นอิ่มแล้ว รวมทั้งผมด้วย สิบล้อเขาลุยแล้วครับ ฝั่งนู้นครับ
ครั้งนี้กินมาราธอน
ฮะ
ครั้งนี้กินมาราธอน